ช็อกโกแลตกับอะไรคะ กับเนย นี่ ใช่ มีเนยด้วย
โรงเรียนหนูมีเนยนะ
ใช่ มีเนยด้วย ใช่ครูปูใส่ผงโกโก้ หอมไหม หอมไหมคะ เด็กๆหอมไหมลูก อืม ค่ะ แล้วก็ ครูก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยช็อกโกแลตชิพ เฮ้ย รอบๆด้วย ใจเย็นใจเย็นโอ้ยใส่หลายแซ่บ
หอมมากเลยอ่ะ
โอ้ย ใช่แล้ว
พี่บอยทำไมต้องไปใส่ด้วย
น่ากินไหมคะ จะเหลือไปทำอะไรล่ะคะเนี่ย
ไอ้อบ
คุณครูอร่อยไหม อร่อยไหมคะ เวลากินคุณครูสอนยังไงลูก เอามือรองใช่ไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อืม อร่อยจริงป่ะ นิกกี้ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ไหนใครว่าอร่อยยกมือให้ครูดูหน่อยสิ จริงหรือเปล่า ไหนทิว อร่อยไหมคะลูก ค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลย โอ้ตายครูน้ำตาจะไหล